สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงชะอม แกงชะอมใส่ถั่ว ถั่วผักยาวเนาะ แล้วก็มีเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดถอบเนาะ ภาคเหนือเปิ้นฮ้องว่าเห็ดถอบเจ้า แกงใส่ปลาร้า วันนี้ได้แกงใส่เห็ดเผาะ ไปเจ้า เฮาไปแกงกันเนาะ ป้าดาวตั้งหม้อละหันละ เอาพริกแกงลงเจ้า น้ำปลาร้าเจ้า น้ำปลาร้า เอาตั๋วใส่หนึ่งตั๋วเนาะ น้ำสามจ้อนเจ้า โอ้ เหม็นแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บก้างออกเจ้า ขอถั่วลงต้มก่อนเนาะ ถั่วมันแข็ง พอดีมีเห็ดเผาะเห็ดหยังในตู้เย็นอีกอะเนาะ ซื้อมาไว้หลายกิโลเจ้า เอาใส่ซองแข็งไว้ เอาไว้กินเมินๆเจ้า เห็ดเผาะอะ ล้างต้มให้สะอาด อย่างเปิ้นเอามาขายเจ้า เปิ้นจะล้างต้มให้สะอาดเลย แล้วเปิ้นเอามาขายเนาะ เฮามาเฮาจะกินแบบนี้ก็ล้างเหมือนกันเจ้า ล้างหลายๆน้ำ ล้างเอาจนน้ำมันใสพุ่นน่ะ ยังสั่งให้เป็นกิโลสองกิโลป่ะเจ้า เดี๋ยวเปิ้นเอาลงมากันเนาะ ผักละยังใส่แต่เจ้า แกงเห็ดแกงถั่วให้มันเปื่อยก่อนเนาะ มาเนอะเจ้า แกงผักละใส่เห็ดเผาะใส่ถั่วผักยาว ใส่ปลาร้า ถ้าอยากให้อร่อยนะเจ้า ควรตำพริกเจ้า เครื่องสมุนไพรมันจะได้แตก อร่อยเจ้าเวลาเราซดน้ำ ป้าดาวก็ใส่พริกหนุ่มก็มีพริกแห้งก็มีปนกันเนาะ มีพริกแห้ง ตะไคร้ ตะไคร้ป้าดาวก็ใส่นะ ตะไคร้ข่าใส่หมดเจ้า อย่างไหนน้อยน้อยเนาะ กระเทียมหอมแดง ตำให้ละเอียด แล้วก็เอากะปิลงเจ้า กะปิตำรวมด้วยหั่น เวลาเอามาแกงเขาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก น้ำหนัวโอโล่เหมาะเจ้า ลองตำพริกกันดูเนาะ ตำพริกกับตัดใส่เป็นก้อนเป็นแก้มอันใดจะล้ำ เอาชะอมใส่เลย ถ้ามีชะอมเยอะๆใส่เป็นมัดเหมาะเจ้า ตัดเหี่ยเอาแต่ยอดมันเนาะ อันนี้ชะอมติบญี่ปุ่นนี่แหละเจ้า คนไทยผลปลูกเนาะ สว่างหน้าห่อนี่จะมีเจ้าผักละมันปงเนาะ ผักละกับชะอมกับอันเดียวกันนะ ต้องจองคิวเจ้า เพราะคนญี่ปุ่นคนไทยมันเยอะเนาะ ส่วนชะอมนี่ เปิ่นทำสวนกว้างเจ้า สิบกว่าไร่ก่อนเปิ่นทำนะคนไทยอยู่ให้เนาะ เปิ่นปลูกในห้าวอะเจ้าของพวกนี้ ปลูกในโรงเรือนเนาะ โรงเรือนนี่เปิ่นใส่สองชั้นมันนะเจ้า หน้าฮ้อนหน้าหนาวเปิ่นได้ขายผักตลอดเจ้าร้านนี่เนาะเออร้านว่ะฮะสวนนี่เนาะ คนไทยเปิ่นแต่งงานอยู่แค่เปิ่นทำสวนเจ้า กิโลหนึ่งสามพันเก้า ตกถ้าคิดเป็นเงินไทยสามพันเก้าร้อยเยนกิโลหนึ่งเนาะชะอมเมืองนอก กิโลหนึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน พันประมาณพันห้าเจ้ากิโลหนึ่งเนาะ ประมาณพันห้าร้อยเยน บ่รวมค่าส่งเจ้า ก็เวลาเขาสั่งชะอมเขาก็สั่งผักนั่นผักนี่มาต้อยกะเจ้า สั่งหลายๆอย่างเนาะในสวนเปิ้นมีหมด ชะอมคะน้าผักกาดโอ้กะพงกะเพรามีหมดทุกอย่างเจ้า ผักไทยมีแบบไหนในสวนเปิ้นมีแบบนั้นเนาะเพราะว่าเป็นสวนผักไทย คนที่จะมาทำจีอีต้องมีทุนเจ้า เมืองนอกกับเมืองไทยปัจจัยเหมือนกันเนาะ คนทำเฮ้าเมื่อปีสองสามปีก่อนหมดไปเกือบสามแสนเจ้าสิบกว่าไร่นี่นะ ปีเดียวก็ได้คืนแล้วเจ้าเงินสามแสน ตอนนี้ก็กินกำไรติ๊กๆอะ ปีหนึ่งก็ คนขายผักมาตั้งแต่ตั้งแต่หน้าหนาว ถึงหน้าร้อนเจ้า ช่วงหน้าหนาวก็ขายผักหน้าหนาว หน้าร้อนก็ขายผักหน้าร้อนเนาะ อย่างป้าดาวนี่ไหวเลยไปทำแบบนี้เจ้า มีใครได้กินนะเจ้าแกงแบบนี้ป้าดาวมานั่งกินคนเดียวนี่ <laughs> อร่อย อืมจะลอมจะลอมมะแต่เผ็ดเจ้า ผงชูรสเห็นน้อย ฮันนะเจ้าน้ำแกงอ่ะไปมีที่ไหนฮั่น เหลือนิดหนึ่งน่ะแล้วตักผักออกถ้วยหนึ่งน้ำแห้งน่ะน่ะ ใส่เกลือนิดหนึ่งเจ้า แกงแบบนี้บอกควรใส่เค็มนะเจ้า เวลาแกงมันเขินในหม้อมันจะเค็มเจ้า มันจืดมันจางก่อยเอาไปใส่ในถ้วยเนาะ ถ้าเอาใส่ละไว้ในหม้อแกงมันจะเค็มเจ้า แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงชะอมใส่เห็ดเผาะใส่ถั่วผักยาว ใส่ปลาร้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ